รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัวสวรรค์รุ่นที่ สี่สิบเก้า ภายใต้แนวคิดร่วมก้าวใหม่ไปด้วยกันเพื่อสร้างสังคมที่เท่าเทียม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดพิธีประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัวสวรรค์รุ่นที่ สี่สิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด ร่วมก้าวใหม่ไปด้วยกัน เพื่อสร้างสังคมที่เท่าเทียม โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันเข้าร่วมกิจกรรม ณ หอประชุมราชมงคล มทรธัญบุรี คลองหก จังหวัดปทุมธานี โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาดเปิดเผยว่า ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกคน ที่เข้ามาศึกษาที่มทรธัญบุรี โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยมีแผนในการรับนักศึกษาจำนวน หกพันห้าร้อย คน มีนักศึกษา นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ปวช ปวส กว่า สองหมื่น คน สมัครเข้าคัดเลือก วิสัยทัศน์ของมทรธัญบุรี ผลิตบัณฑิตทุกคนให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติ เป็นนวัตกรก้าวสู่มหาวิทยาลัยนวัตกรรม นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาออกไปจากที่นี่ ไม่แพ้ที่ใด ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สำหรับกิจกรรมจัดประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วยการแนะนำอธิการบดีและผู้บริหารของมหาวิทยาลัย เพื่อต้อนรับนักศึกษาใหม่ แนะนำ Privilege Card การบรรยายในหัวข้อ Campus Life in อาร์ เอ็ม ยู ที ที โดยนายวิรัตโหตะไวยสยะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พูดคุยถึงศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียง ถ่ายทอดประสบการณ์การเรียนและการทำกิจกรรม กิจกรรมสันทนาการของชมรมสันทนาการ ปิดท้ายด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญ อนันตรังสรรค์สู่ขวัญราชมงคล จากงานดอกไม้เครื่องสดใบตองผสมผสานงานวัสดุศิลปะประดิษฐ์ที่หลากหลาย ด้วยการนำแนวความคิดจากงานสถาปัตยกรรมของอาคารพระที่นั่งอนันตสมาคม เป็นอาคารทรงยุโรป มีการตกแต่งด้วยศิลปะเฟกโก มีสีเขียวอมน้ำเงิน เป็นศิลปะที่ผสมผสานความเป็นต่างชาติและประเทศไทยที่มีความสวยงาม ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน